สวัสดีครับขอบคุณดอกกุหลาบพี่พรนิภาครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยครับ เอ่อน่าจะเป็น พี่นูพี่นุ่นพี่ขวัญนี่แหละครับที่เป็นนาวาน่าจะใช่นะครับ ขอบคุณครับคุณของขวัญนะครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ อ๋อเปิดได้ไม่โดนขอบคุณครับ
คืนมันทำให้คิดถึงใครบางคนจนเช้า
สวัสดีครับ
แสงไฟจางๆกับใจ
ขอบคุณของขวัญจากน้องญี่ปุ่นลูกศรครับ
สักนิดทำไมต้อง
ขอบคุณครับขอบคุณยายนาถักไหมครับ
แสนจะทรมานจินตนาการ
ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญที่มอบให้นะครับขอบคุณน้องญี่ปุ่นครับ
ฉันจะ
เพลงนี้เพอขอบคุณครับ
มีเธอกับฉันในยามนิทรา
โอ้ขอบคุณครับที่ยี่สิบผมน้องก๊องด้วย ขอบคุณของขวัญจากเอ่อพี่ พี โอ โอ เค ด้วยนะครับ
ฉันเพียงต้องการแค่ใครสักคนที่รักเธอเข้ามา
ชื่อเพลงเออเพลงนี้ชื่อเพลงเมื่อไหร่จะเช้าครับ
วันตลอดฉันเพียงต้องการ
ก๊องแต่งลิเก อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเนอะนะ
ไม่รู้จะทำยังไงเวลาที่ใจมันอ่อน
สวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณหัวใจนะครับของพี่พียูนะครับ
เหมือนตอกย้ำซ้ำเติม
ขอบคุณน้องกิ่งนะครับเจ้าไรค่ะขอบคุณนะครับ
ไม่รักฉันคงไม่รอแต่เธอไม่ง้อก็คงต้องพอ
เอฟ ซี ตัวยงมาหลายปีแล้วขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับ
ฟังเพลงอะไรก็อินสักพักเดียวก็ชิน
สวัสดีครับพี่ไลสวัสดีครับ
ไม่เท่าทัน
สวัสดีครับลูกชาย เล่นเก่งนะครับขอบคุณครับ
ฉันเพียงต้องการแค่ใครสักคนมาปลอบ
หนึ่งหนึ่ง โดนตบซะแล้วขอบคุณครับอะไรคือหนึ่งหนึ่งเนี่ย
คนที่รักเธอ
สวัสดีผู้ชมหกร้อยท่านนะฮะ
คนที่อยู่ด้วย
ทักทายได้นะครับสวัสดีครับ
กันที่ไม่ได้มันรอ
ใช่ครับเพลงผมอะเพลงผมอะ
ได้มาบอกเวลาไม่รู้จะทำ
ห้ามพิมพ์ตัวเลขใช่ฮะห้ามพิมพ์ตัวเลขนะฮะ สวัสดีพี่เตี้ยครับคุณดอกกุหลาบจากพี่สาวพี่เตี้ยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดใจเอ้ย ผมได้หมวกหมีพี่จี๊ดคนเย็นไม่ใช่หมวกหมีที่หมวกเป็ด หมวกเป็ดขอบคุณหมวกเป็ดนะครับ หมวกเป็ดจากพี่ผม จากเออห่านเคิมพี่จี๊ดคนชายเย็นขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ก็คนกทคือการสวัสดีคนกททุกคนนะครับกทนี่ไม่ใช่กรุงเทพนะฮะกระโทกนะฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณดอกกุหลาบจากพี่น้อยหน่าครับ ห่านลูกไม่ใช่เป็ด ผมขอโทษฮะขอบคุณห่านนะฮะ โดนตก <laughs> ขอบคุณครับ ฉายาอะไรฮะ ฉายาอะไรฮะแล้วแต่พี่ๆแม่ๆจะเรียกเลย รอฟังเพลงที่นาวาขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ คุณเติ้ลขอบคุณครับดังจัดเลยครับเพจขอบคุณครับ ยังฮะยังฮะ สวัสดีครับเจ้าไลน์ของแม่ป้า คืออย่างน้อยผมก็ถ้ายามว่างผมก็ไม่เหงานะผมจะได้มาไลฟ์คุยกับพี่ๆแม่ๆได้ ขอบคุณครับขอบคุณแมว ขอบคุณครับขอบคุณแมวจาก พี่เตี้ยนะฮะแมวหยิกแก้มขอบคุณดอกกุหลาบจากเจ๊แปมขอบคุณพี่จี๊ดคนใจเย็นฮะส่งดอกไม้เต้นรำมาให้ขอบคุณนะครับ วันไหนนาวาน่าจะวันที่ยี่สิบกันยาหรือเปล่าครับ โคราชคือการอยู่แถวเดอะมอลล์ขอบคุณครับ น่ารักไม่ไหวขอบคุณครับ ขอบคุณหัวใจที่กดให้นะครับ สวัสดีเจ้าลายลูกแม่ป้าพวงสวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลย ขอบคุณหัวใจจากหนูแต่นะครับขอบคุณครับ พี่ไข่มุกไลฟ์ครั้งแรกยังปักเลขได้เลยก้อง เออมันเข้าตรงไหนเนาะน้องก็ ยังไม่เป็นต้องใส่ต้อง อยู่กับพวกพี่ๆก่อนให้พวกพี่ๆสอน ผมได้แต่เออ ใส่เนี่ยแล้วก็มันเขียนอะไรลงไม่ได้ อ่ะผมใช้นี่ก่อนแล้วกันติดตามฉัน ติดตามฉันด้วย นี่ ขอบคุณของขวัญจากพี่จี๊ดคนเย็น ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเก้าแปดสิบแปดสิบห้า คืออะไรครับเนี่ยหนึ่งร้อยดอกแล้วขอบคุณครับ คืออะไรครับเนี่ยร้อยยี่สิบแล้วขอบคุณนะครับ ติดตามครับจากโคราชขอบคุณพี่เติ้ลครับ ขอบคุณนะครับดูเมื่อก่อนพ่อสมยศตอนนี้มาดูลูกชายขอบคุณครับ ขอบคุณพี่หนูเมย์นะครับเมื่อกี้ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับร้อยกว่าดอกขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะฮะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะฮะกุหลาบมายกสวน <laughs> ขอบคุณครับยกสวนจริงๆครับเมื่อกี้นี้ สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ปานะครับ สวัสดีพี่แจ๊ขอบคุณดอกกุหลาบนะครับ สวัสดีเจ้าไรคนโคราชขอบคุณครับอ่ะคู่แข่งกันนะแห่คนโคราชขอบคุณพี่จี๊ดคนเย็นนะฮะขอบคุณหมีของขวัญหมีขอบคุณพี่ตุ๋ยนะครับ ขอบคุณหมวก ติ๊กต็อก พี่ลาตีนะฮะขอบคุณฮะขอบคุณ ปืนฉีดน้ำจากพี่แจ๊ด นี่ผมเริ่มอ่านเป็นละ กองน่ารักขอบคุณครับดีใจด้วยนะได้ไปนาวาด้วยขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณหัวใจครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่นุ้พี่นุ่นนะครับ เขาเข้าไปดูยังไงอะฮะกลุ่มปิดเผื่อผมลงไลฟ์ผม ไปดูซะหน่อย หรือว่าเขาต้องสมัครอะไรไหมขอบคุณหัวใจนะฮะมืออุ้มใจของพี่ปุ๊กขอบคุณครับ กองน่ารักโดนตกแล้วขอบคุณนะ ขอบคุณขอบคุณพี่นิชาครับ ขอบคุณดอกไม้ครับขอบคุณจากพี่ทิปสองแปดนะฮะ ดูหนูเล่นกับนุ่นครั้งแรกขอบคุณครับ ต้องซื้อกลุ่มปิด ครับผมเดี๋ยวผมถามพี่ขวัญนะผมลองถามพี่ขวัญก็ได้ เดี๋ยวลองโทรหาพี่ขวัญ โทรไปแกล้งพี่ขวัญ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณหัวใจจาก ทุกคนเลยนะครับ ต้องซื้อกลุ่มปิดขอบคุณครับขอบคุณพี่จี๊ดคนเย็นส่งรักในฝนขอบคุณครับ ของขวัญเขามีแต่น่ารักน่ารักอ่ะ ขอบคุณหัวใจครับขอบคุณดอกกุหลาบครับ สิบแล้วสิบสามสิบห้า ขอบคุณครับขอบดูละดอกกุหลาบนะ ขอบคุณเข้าด้อมกันได้ครับเข้าด้อมกันได้ฮะ ผมเพิ่งหัดเล่นเพิ่งหัดทำนะ ผมเห็นพี่ๆบอกให้ผมทำผมก็ ไปนอนทำนอน search ให้พี่ๆช่วยบางอย่างผมก็ยังทำไม่เป็นเลยฮะ ขอบคุณครับพี่ใบบัวรางวัลฉ่ำตื่นเต้นขนาดนี้นะหลับไหมครับขอบคุณนะถาปนีครับ ก็ผมก็เลื่อนดูเรื่อยนะตอบคอมเมนต์ ขอบคุณนะคะขอบคุณหัวใจนะคะขอบคุณสายรัดข้อมือขอบคุณครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่ทันขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ละตีขอบคุณดอกกุหลาบเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยแล้ว ขอบคุณพี่ กามิกาหรือเปล่าฮะ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบขอบคุณหัวใจจากพี่เตี้ยนะครับ มาทั้งสวนแล้วร้อยห้าสิบแล้ว ขอบคุณดอกกุหลาบจริงๆครับขอบคุณสายรัดข้อมือครับ ขวัญใจมาแล้วเน็ตบอกคราวหน้ากองได้มาเล่นให้ดูครับพี่ขอบคุณพี่เน็ตนะครับ ขอบคุณพี่เน็ตมากๆเลยครับ โดนตกแล้วครับ ขอบคุณครับขอบคุณดอกกุหลาบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าดอกขอบคุณจริงๆครับ ขอบคุณไมค์จากพี่ละตี พี่ปุ๊กขอบคุณครับบางกองดูเด็กขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณพี่ปุ๊กครับ ขอบคุณไมค์สิบเอ็ดอันนะครับ พี่ผมตื่นเต้นอะขอบคุณหัวใจอะผมไม่เหงาแล้วนะ แต่ผมยังใช้ระบบอ่าติ๊งไม่เป็นนะฮะผมก็เขียนได้อย่างนี้ทุกคนโอเคอยู่นะฮะ เจ้าไรอายุเท่าไหร่เจ้าไรอายุยี่สิบหกครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับทั้งหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เจ็ดร้อยท่านขอบคุณครับเจ็ดร้อยท่านแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีป้าสวยชอบดูลิเกนะคะสวัสดีแม่สวยครับ รออนุมัติเข้าด้อมจ้าได้ครับขอบคุณนะครับ วันนี้ รอฟังเสียงหวานๆได้เลยครับ มาเคาะใจให้นะลูกขอบคุณครับ อายุเท่าลูกแม่เลยขอบคุณหัวใจจากพี่ปาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าด้อมที่ไหนคะแม่สวย อ่าหนูโพสต์ไว้ที่มันมี คิว อาร์ code อยู่ที่หน้า TikTok หนูอยู่ครับแม่สวย อ่า บันทึก รูปภาพนะฮะ จะเป็นรูปภาพ คิว อาร์ code ครับแม่เดี๋ยวหนูไปอนุมัติ สวัสดีพี่เตี้ยครับขอบคุณครับขอบคุณแม่สวยนะครับ ร้องเพลงไม่มีเลยให้ฟังหน่อยสิ ธรรมดาเกินกว่าจะไปเป็นคนพิเศษใคร พาฉันภาวนาว่าจะมีพรวิเศษไหน แต่ก็ไม่มี เลย แต่ก็ไม่มีเลย เป็นได้แค่คนห่วยห่วยไม่รู้ว่าด้วยเพราะเหตุใดขอบคุณของขวัญค่ะขอบคุณพี่หญิงนะฮะ ขอฉันขอแค่เพียงฉันขอแค่เพียงแค่เศษใจ แต่ก็ไม่มี เลย แต่ก็ไม่มีเลย ฝืนยิ้มขอบคุณครับพี่เตี้ย เดี๋ยวผมเปิดเนื้อนะผมจำเนื้อไม่ค่อยได้ขอบคุณของขวัญดอกไม้จากพี่ปาพี่ณภัสสรนะครับ ร้องเพลงเก่งขอบคุณค่ะขอบคุณหัวใจที่กดให้นะครับ เสียงดีมากๆขอบคุณครับ พายงัดคู่น้อง ส่งเพลงกันเพราะมากครับน้องอายใช่ไหมครับนั่นไง มีคนมาป่วนผมเห็นไหม มีคนนี่ถามหาเขาใช่ไหมครับเมื่อกี้มาถึงคำว่าชนเลย หูน้ำมาดีกันเร็ว มาดีกันเร็ว ทึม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  อันนี้เขาเรียกอะไรวิเชียรมาศนะฮะ วิเชียรมาศ หนูดำ ขอของขวัญพี่ๆหน่อยนะหนูจะเอาไปซื้ออาหารนะ หอมทุกวันอย่าดื้อนะลูกอย่าชนขากล้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับวิเชียรมาศพี่มีเหมือนกันขอบคุณครับ ร้องเพลงบัวบำไบให้ฟังหน่อยเพราะมาก ฮะโอฮะโอแม่บัวบางใบ ฉันเพียงฉันทำได้เพียงมองเห็นแค่ลำลาย ใช่ไหมใช่เพลงนี้ไหมฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนเลยนะขอบคุณหัวใจที่กดให้นะครับ ยี่สิบกันยาเป็นนาวาติดลมดีใจด้วยค่ะขอบคุณครับขอบคุณพี่ โอโอนะฮะ ฉันทำได้เพียงมองเห็นแค่ลำไร เกินที่จะยับยั้งและชั่งใจ ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร
ฉันทำได้เพียง
สวัสดีจ้าเจ้าไรสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ได้แค่คิด
นี่เสียงเพื่อนผมนิกกี้ฝากด้วยนะฮะ นิกกี้ก็เป็นลิเกนะฮะ
ที่ใจ
เพื่อนผมชื่อเฟซเอ่อชื่อแอปฟ้าคุณชายนิกกี้นะฮะ
เหมือนกับไฟที่ร้อน
เพื่อนผมฝากติดตามเพื่อนด้วยนะ
มีแต่เพียงแค่คำ
แต่นี่เสียงเพื่อนผม ชื่นใจขอบคุณครับ
เป็นคำร้อง
ขอบคุณนะครับขอบคุณของขวัญนะครับขอบคุณของขวัญที่มอบให้นะฮะอ่าคอมเมนต์ใครไม่ทันขอโทษนะครับ ขอบคุณดอกกุหลาบครับ ฉายาเจ้าลายอ๋ออย่างนี้เรียกฉายาใช่ไหมฮะ เจ้าลายครับ เกินที่จะยับยั้งและชั่งใจ ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร ฮะโอฮะโอแม่บัวบางใบ ขอบคุณของขวัญน้ำหอมจากพี่เตี้ยครับ
มองเห็นแค่รำรัก
เข้าด้อมแล้วครับขอบคุณครับ
ยังและ
ขอบคุณหัวใจนะฮะ
ตอนนี้เธอเป็นยังไง
ที่ไรรู้สึกว่าใจฉันมันฟอทวีคูณเป็นความคิดถึงของทุกๆคืนที่มันก่อ เกิดเป็นความรักจากคลอนหัวใจที่มันก่อนจำได้เลยว่าวันนั้นเธอหันมามองที่ฉันก่อน ขอบคุณครับขอบคุณหัวใจครับขอบคุณ จีจีนะครับ ขอบคุณพี่หญิงครับ
ไม่เคยเป็นเลยกับใคร
ขอบคุณของขวัญนะครับ
คนเหมือนดังคุณโจรที่มันกลับใจ
ขอบคุณนะครับ
ขอร้องคืนนี้อย่าเพิ่งกลับ
ขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณดอกกุหลาบครับ <laughs> ไอตัวปวดชนกล้องฮะ หูดำ ที่เข้าไปฟังเพลงในแอปแดง ร้องเพอมากครับขอบคุณครับ น้องครับอย่าชนขาตั้งกล้องพ่อนะครับ หรือน้องจะนั่งกับพ่อ โอ้จะนั่งกับพ่อเหรอครับ ขอบคุณครับขอบคุณหัวใจนะครับจะสองแสนแล้ว ขอบคุณครับ น่ารักขอบคุณครับโชว์ตัวหน่อยเร็วลูก ไฮเหรอน้องไฮเหรอ น้องไฮเหรอ ขอบคุณของขวัญครับขอบคุณของขวัญนะฮะขอบคุณของขวัญจากพี่ ดี อี เอ นะครับ ขอบคุณสร้อยข้อมือนะฮะ จากน้องสถิธรนะครับ อย่าบังเลขบัญชีอ๋อขอโทษครับนี่เลยฮะ พูด ไม่มีบอกซ้ำเลยเพราะคุณ <laughs> ขอบคุณครับพี่เขาชื่อพี่เดียขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เดียนะครับ ขอบคุณของขวัญนะครับ ขอบคุณซูชิครับขอบคุณดอกกุหลาบครับ ขอบคุณเขาเรียกอะไรอะทีกิฟครับ น้องน่ารักมากๆเลยขอบคุณครับ พี่แม่แม่ฟังเพลงไหม ผมร้องให้ฟังแล้วก็คุยกันไปคั่นเวลาไปฮะ โอเคไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณหัวใจนะครับ ขอบคุณหัวใจนะครับ